โอ้ โดนอีกแล้ว กระสูบครับ โดนอีกแล้ว King Frog Vibration Junior ครับ ของคู่เลย สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาครับ วันนี้เราก็จะมาตกปลากระสูบกัน กำลังเข้าไปที่หมายครับ คาดว่าน่าจะโดนเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นกระดี่ King Frog Vibration Junior นะครับ เดี๋ยวมาตามชมผลงานกัน กระสูบครับ จัดกระดี่ King Frog Vibration Junior ครับ อันนี้อันตราย King Frog Vibration Junior ครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกันครับ ฝากไว้ด้วยครับกระดี่ King Frog Vibration Junior
เนี่ยโดนอีกแล้วครับ กระดี่ King Frog Vibration Junior ครับ ตัวที่สองนะครับ ตีต่อเลย โดนอีกแล้วครับ กระดี่ King Frog Vibration Junior ครับ3ตัวละ แรงกระสูบนี่ทีเด็ดเลยครับ ดี King Frog Vibration Junior ครับนี่3ตัวละ โดน โอ้ยหลุด นี่ครับโดนอีกแล้ว กระสูบครับ ทำไมแรงมันดีจัง 4ครับ กับกระดี่ King Frog Vibration Junior ครับโอ้โห แรงดีมากนะครับ ดูกัดเหยื่อบิดบี้หมด ฝากไว้ด้วยครับกระดี่ King Frog Vibration Junior ครับเดี๋ยวตามดูตัวต่อไปกัน นี่ครับ ตัวที่5นะครับ กัดกระดี่ King Frog Vibration Junior นะครับ สูบ5ตัวละ ตัวที่6ครับ เคาะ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 วิ่งออกมาซัดเลยนะครับ กระดี่ King Frog Vibration Junior ครับ6ตัวแล้ว เคาะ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  โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ตัวที่7ครับ กระดี่ King Frog Vibration Junior ครับ ของคู่เลย อันตรายครับกระสูบ นี่ครับ กัดกระดี่ King Frog Vibration Junior 7 ตัว